อ่ะสวัสดีนะครับ คลิปนี้เรามาต่อกันที่ หัวข้อที่สองนะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งระบบจำนวนเต็มนะครับ หัวข้อที่สอง การเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะครับนักเรียนการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม ให้พิจารณาตำแหน่งของจำนวนบนเส้นจำนวนนะครับนะเป็นยังไง ครับเส้นที่นักเรียนเห็นอยู่นี่คือเส้นจำนวน นะเส้นจำนวนนะครับมาลองพิจารณาดูมันสิ มันเป็นยังไงครับ ลองจับตัวเลขมาสักคู่หนึ่งก็ได้นะครับมาพิจารณาว่ามันเป็นยังไง นะครับ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ห้าครูเอาห้าแล้วกัน ห้าอยู่ทางขวามือของ ของหนึ่งแล้วกันครับง่ายๆห้าอยู่ทางขวามือของหนึ่งแสดงว่า ห้ามีค่ามากกว่าหนึ่งถูกต้องไหม ห้ามันอยู่ทางขวา ห้ามากกว่า เห็นไหมครับห้ามากกว่าหนึ่งไหมครับ อ่าถูกต้องนะใช้สัญลักษณ์นะครับ ห้า มากกว่าหนึ่งสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์มากกว่านะนักเรียน นะครับอ่าต่อไปครับเอามาอีกสักคู่หนึ่งสิ อีกสักคู่หนึ่งครูเอาหนึ่งแล้วกัน หนึ่ง อยู่ทางขวามือของ ลบสาม หนึ่งอยู่ทางขวามือของลบสามแสดงว่า หนึ่งมีค่ามากกว่า ลบสามจริงไหม จริงนะนะครับหนึ่งมีค่ามากกว่าลบสามนะครับใช้สัญลักษณ์เป็น หนึ่งมากกว่า ลบสาม อ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า บนเส้นจำนวนนี้นะครับด้านขวาเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าซ้ายเสมอจริงไหม สองมากกว่าหนึ่งไหมครับสองอยู่ขวามือของหนึ่ง หกมากกว่าศูนย์ไหมครับ มากกว่านะ ดังนั้นเรามาสรุปสิครับ สรุปได้ว่าบนเส้นจำนวน นะครับ บนเส้นจำนวน จำนวนเต็มที่อยู่ทางขวานะครับ จำนวน เต็ม ที่อยู่ ทางขวาจะมีค่า มากกว่า จำนวนเต็ม นะครับ ที่อยู่ ทาง ซ้ายมือเสมอนะครับนักเรียน ซ้ายมือ ซ้ายมือเสมอ นะจริงไหม ด้านขวามันจะมากกว่าซ้ายเสมอนะครับ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างบ้างนะครับ นะจงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่าง นะลองเติมดูซิ นะครับลบหกกับห้านะครับลบหกกับห้าเป็นยังไงกันครับ ลบหกกับห้า ลบหก นะถ้าใครนึกไม่ออกกลับไปดูเส้นจำนวนก็ได้ครับ ลบหกอยู่ไหน ลบหกอยู่นี่ห้าอยู่ไหน ห้าอยู่นี่นะครับลบหก มันอยู่ฝั่งซ้าย นะครับดังนั้น ลบหกจะมีค่าน้อยกว่าอย่างเดียว ลบหกจะมีค่า น้อยกว่าห้า เอาไหมอ่ะไม่กลับไปดูเส้นจำนวนดูสินะครับลบสองกับลบสี่ครับเป็นยังไงอ่าภาพเส้นจำนวนต้องอยู่ในหัวเราแล้ว อ่าลบสองกับลบสี่เป็นไงครับ ลบสองมันอยู่ทางไหนของ ของลบสี่ ลบสองมันอยู่ทางขวานะดังนั้นลบสอง มากกว่าลบสี่ นะครับยิ่งติดลบเยอะค่ายิ่งน้อยนะนั้นลบสี่นี่ติดลบเยอะกว่าค่ามันจะน้อยกว่าลบสองนะครับอ่ะต่อไป หกกับสามครับอ่านี้ไม่ต้องดูตัวเลขเลยนะครับดูแค่เครื่องหมายก็รู้แล้ว ค่าบวกก็มีค่ามากกว่าลบเสมอถูกต้องไหม ดังนั้นหกก็มากกว่าลบสามอ่ะต่อไปครับ ข้อสี่ ลบห้ากับลบสอง ติ๊กตอกติ๊กตอก มากกว่าหรือน้อยกว่า ลบห้าเป็นยังไงกับลบสองครับ ลบห้ามีค่า น้อยกว่าลบสองนะครับลบห้ามันติดลบเยอะไงค่ามันเลยน้อย นะครับอ่ะ ต่อไปครับตัวอย่าง จงหาจำนวนเต็มอีกสามจำนวน ต่อจากแบบรูปที่กำหนดให้ต่อไปนี้คำว่าแบบรูปคืออะไร ครับ แบบรูปก็คือชุดตัวเลขในนักเรียนที่มีความสัมพันธ์กัน นะครับอ่ะ ไปดูข้อหนึ่งครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อ่าแบบรูปใช่ไหมต้องมีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงครับ นี่ครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดความสัมพันธ์เป็นยังไงครับ ความสัมพันธ์ของมันเพิ่มขึ้นถูกต้องไหม เพิ่มขึ้น ทีละเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งไปสาม สามไปห้า ห้าไปเจ็ดเพิ่มขึ้นทีละสอง ดังนั้นให้หาอีกสามตัวหาได้ไหมได้ก็บวกไปอีกสองเนี่ย บวกสองไปเรื่อยๆนั้นจากเจ็ดก็จะกลายเป็นอะไรครับ เก้าต่อไปเป็น สิบเอ็ดต่อไปเป็น สิบสาม นะครับ อ่ะ ข้อสองครับ เก้า หก สามความสัมพันธ์เป็นยังไง ยังไงครับ ลดลงถูกต้องไหมเก้ามาหกมาสามลดลงทีละ ทีละสามนะครับดังนั้นความสัมพันธ์ข้อนี้ ลดลงทีละ ทีละสามครับนะหาตัวต่อไปหาได้ไหมหาได้นะครับก็ลบสามไปเรื่อยๆ นะครับ หรือใครนึกไม่ออกก็นับถอยหลังลงไปนะครับจากเส้นจำนวน นะจากสามก็จะเหลืออะไรครับสามลบไปสามก็จะเหลือศูนย์ นะสามลบสามก็หมดนะครับก็เหลือศูนย์ ลบศูนย์ลบไปอีกสามก็เป็นลบสามนะครับ ลบสามก็ต้องเป็นลบ ลบหก ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ได้ไหม ไม่ยากนะ มาดูข้อต่อไปครับ ลบสองลบห้าลบแปดลบสิบเอ็ด ความสัมพันธ์เป็นยังไงเพิ่มขึ้นหรือลดลง ดูดีๆครับ เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพิ่มขึ้น ผิดนะเพิ่มขึ้นนะครับ เรียนอย่าดูแค่ตัวเลขนะครับดูเครื่องหมายด้วย ยิ่งติดลบเยอะค่ายิ่งน้อยมันติดลบ เยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมดังนั้นค่ามันก็ยิ่งลดลงถูกต้องไหม ลบสองไปลบห้าลบแปดลบสิบเอ็ดดังนั้นค่าของมันทำไมครับ ความสัมพันธ์ของมัน ลดลง ทีละเท่าไหร่ครับ ลดลงทีละสามครับ ลดลงทีละสามนะ ตัวต่อไปคืออะไร ลบสิบเอ็ดแล้วก็ต้องเป็นลบเท่าไหร่ครับลบสิบสี่ ลบสิบเจ็ด แล้วก็ลบอะไรครับ ลบยี่สิบ ได้ไหม อ่าไม่ยากนะครับอ่าต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้ว ต้องทำเองได้แล้วมั้งเนี่ยนะครับ ดูดีๆครับ แบบรูปของมันเป็นยังไง ลบสิบสองลบเจ็ดลบห้า ลบสิบสองลบเจ็ดลบห้าความสัมพันธ์ของมันเป็นยังไงครับ ความสัมพันธ์ของมัน เพิ่มขึ้นหรือลดลง ดูดีๆดูดีๆ ความสัมพันธ์ของมันเพิ่มขึ้นนะครับนักเรียน เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเรามองเป็นเส้นจำนวนก็คือมันไปทางขวาถูกต้องไหมถ้ามันไปทางขวาก็แสดงว่า มันเพิ่มขึ้นถ้ามันย้อนกลับไปทางซ้ายเนี่ยแสดงว่ามันมันลดลงนะครับมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับจากสิบสองลบสิบสองไปเป็นลบเจ็ดไปเป็นลบสอง เพิ่มขึ้นกี่หน่วยครับ เพิ่มขึ้น ทีละห้านะครับทีละห้า อ่ะต่อไปครับ ลบสองเพิ่มขึ้นห้าไล่ไปก็ได้ครับถ้าใครสับสนนะครับไล่ไปบนเส้นจำนวนนี่แหละมีภาพเส้นจำนวนอยู่ในหัวเรา ลบสองต่อไปก็เป็นอะไรครับลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามถูกต้องไหม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือสาม นะครับสามบวกไปอีกห้าก็เป็นอะไร แปด ครับแปดบวกไปอีกห้าก็เป็น สิบสาม สิบสามแค่นั้น เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับการเปรียบเทียบ นะครับ การเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม ต่อไปก็ เราก็ไปทำแบบฝึกหัดในห้องเรียนของเรานะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ นักเรียนกดซับหรือยังครับ กดซับหรือยังครับกดซับให้ครูด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดซับให้ครูด้วยนะครับ กดซับให้ครูด้วย ขอบคุณครับ